Let's go! Let's go!
I do the cheerleading.
Your time is up. My time is now.
Let's go!
Good times at a college show, then this your song, I'm talking to you. Grab your partner, get on the floor, get with your crew and do what you do. I ain't gotta be a V I P. V I P is wherever I be. Don't hate on me, I won't hate on you. Just have a good time and do what you do.
สวัสดีทุกคนครับ Firumu Kung กลับมาแล้วนะฮะทุกคนฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะมาทำการรีวิวนะฮะจอมเวท Wallet Secret นะฮะซึ่งเป็นจอมเวทสายคิวนั่นเองนะครับทุกคนครับซึ่งจอมเวท Wallet Secret เนี่ยเคยมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะแต่ว่าตอนนั้นผมไม่ได้ไปทำการกาชานะครับทุกคนครับแต่สำหรับรอบนี้ผมไปทำการกาชามานะฮะทุกคนฮะแล้วก็นะฮะสำหรับจอมเวท Wallet Secret เนี่ยสำหรับความคิดของผมเนี่ยฮะค่อนข้างจะคล้ายนะฮะเวทฟื้นฟูของเรานั่นเองครับโดยเฉพาะ skill นี้ฮะ พฤกษาปกปักนะฮะก็จะเป็น skill ปกป้องนะฮะเพื่อนร่วมทีมถึงห้าตำแหน่งนะฮะก็จะเพิ่ม defense ให้กับเรานะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะไปทำการตีจดหมายให้ดูก่อนแล้วกันนะครับทุกคนครับ เข้าแบบยากไปเลยฮะ อย่าลืมนะฮะทุกคนฮะใครที่ชอบคลิปผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคนครับ สำหรับ Emerald Beat ของผมจะเป็นขั้นสี่นะฮะถ้าใครดูคลิปผมมาเรื่อยๆนะครับทุกคนครับซึ่งตอนนี้ผมก็อัพ แปลงร่างเนื้อมาเป็นเลเวลหนึ่งร้อยสิบแล้วครับ ซึ่งผมว่าค่อนข้างจะแรงนะ อ่า อันนี้ก็คือ skill ของ Wallet Secret นะฮะทุกคนฮะ เห็นไหมฮะทุกคนฮะมี skill ปกปักนะฮะซึ่งจะบวก defense เข้าไปนะฮะแล้วก็สำหรับผมนะฮะที่เป็นเวทลาวาเนี่ยคือผมใช้บอร์ด defense อยู่แล้วไงครับเพราะว่าอาชีพหลักของผมเป็นอักขระใช่ไหมฉะนั้นแล้ว rune ของผมจะเป็น rune ดำกับ rune เหลืองนะฮะการที่ผมเปลี่ยนมาเป็นคลาสลาวาแล้วผมใช้บ่อลาวาเป็นบ่อ defense เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะไม่ต้องเปลี่ยน rune เยอะนะฮะทุกคนฮะบวกกับการที่ผมใส่ Warlock Secret เข้าไปเนี่ยก็คือ เนี่ยฮะ defense ก็จะขึ้นเป็นสองเลยเห็นไหมฮะก็คือ defense จะหนาขึ้นไปอีกนะครับทุกคนครับ แหมโอ้โหแต่ก็เจ็บอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเอลซ่าตีนะฮะ อ่า เห็นไหมฮะ พอ Warlock Secret เนี่ยเขาฮิวเนี่ยปุ๊บเนี่ยพอจบ turn ปั๊บเนี่ยเขาจะมีการฟื้นฟูนะฮะ ก็คือคล้ายๆเวทฟื้นฟูของเราเลยครับ ซึ่งผมคิดว่าค่อนข้างจะโอเคนะใช้ได้นะ เพราะว่ามีการฟื้นฟูเลือดทุก turn นะฮะที่จบ turn นะครับทุกคนครับ อัตสึมังกรไฟสายฟ้ายิงไปก่อนนะ
そいつは俺にやらせてくれ。
คือเนี่ยฮะพอถ้าเกิดว่า Warlock Secret ทำการ heal เนี่ยเห็นไหมฮะทุกคนฮะอ่าบวก หกพัน เห็นไหมครับ ถือว่าค่อนข้างดีนะฮะ ใครที่มีบวกอยู่บนหัวเนี่ยคล้ายๆกับจอมเวทฟื้นฟูของเราเลยฮะทุกคนฮะ แต่ถามว่าต่างกับอุนเทียตรงไหน อุนเทียเนี่ยค่อนข้างจะใช้เวทยาถูกไหม อุนเทียเนี่ยจะมี skill ในการอ่า heal ที่เป็นกลุ่มมากกว่าเนอะ แล้วก็จะ อ่ามีชุบหมู่นะฮะทุกคนฮะ แต่ถามว่า อย่างเงี้ยฮะก็คือผม defense หนาอยู่แล้วเนี่ยฮะ ก็ถือว่าดีในการเคลียร์ด่านต่างๆนะครับทุกคนครับ ไหมฮะ อ่า โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปทำการ พี วี พี กับขนตรูดนางฟ้าดูแล้วกันนะฮะ ผมจะใส่ Warlock Secret เข้าไปนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปทำการตีกันเลยฮะ อ่า โอเคครับ เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ สำหรับปาร์ตี้ผมนะฮะ ผมก็จะไม่ใส่ยูคิโนะนะฮะ เพราะว่าผมต้องการจะโชว์ Warlock Secret นะฮะ แล้วก็ต้องการจะโชว์มิราเจนด้วย เพราะว่าตอนนี้มิราเจนกลับมาเนอะ ใครยังเลเวลไม่ยี่สิบเนี่ย สามารถไปอัพได้ใน Magic House นะครับทุกคนครับ ไปรีบไปกาชากันเลยนะฮะ ปั๊บ อ่าฮะ เพิ่ม defense มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
決着をつける時が来たようだな。
อืม มาถึงก็ตีน้องเขาปุ้นผมเลย อ้าวเขาปุ้นผมตายไปแล้วยังไม่ได้โชว์เลย โถ เดี๋ยวจับ ล็อกขาก่อนนะครับ เพราะว่ากันเขาใช้ไอเทมอะไรสักอย่างนะฮะ ปุ้ง อ่า เรียบร้อยฮะ นอนไปสองนะครับทุกคนครับ บึ๊บ โอ้โห เห็นไหมฮะ ยูคิโนะมาค่อนข้างจะ damage ค่อนข้างจะลดลงเยอะนะครับ เพราะว่าปกติแล้วยูคิโนะเลเวลยี่สิบเนี่ยจะต้องตีประมาณ สามหมื่น กว่าเนอะ เขาก็จะเหลือ สองหมื่น กว่านะฮะทุกคนฮะ แหม เห็นไหมฮะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใส่กับมาคาล็อปอาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ อ่า ใส่มาคาล็อปมาไง เพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นหนาอย่างเดียวแล้วก็ไม่มี damage นะฮะ เดี๋ยวเอา อ่า อ่า วอลล็อกซีเคทมากับนี่ฮะ Thunderstorm
五十魔法陣
Thunderstorm ผมก็เพิ่งอัพขั้นสามนะฮะ
ミカグラ。
เดี๋ยวผมจะมาทำคลิป Thunderstorm ให้ดูอีกทีนะครับ ขอเวลาในการไปอัพ อ่า แปลงร่างก่อนนะฮะทุกคนฮะ
ゼロの波及。
ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ คลิปหน้าผมจะมาทำการรีวิว Thunderstorm ให้ดูแล้วกันนะฮะ อสูรเวทระดับ Legend นะครับ คุณผู้ชมฮะ ซึ่ง Thunderstorm มีข้อดีตรงไหนนะฮะ สำหรับผมก็คือถึกและช้าครับ ถามว่าถึกและช้ามันดียังไงนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ Thunderstorm เนี่ยค่อนข้างจะตายยากนะฮะทุกคนฮะ ตายยากไม่พอนะครับ ช้าอีก ฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราไป พี วี พี สู้กับคนอื่นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีตัวอสูรชุบยูคิโนะหรือสายชุบเนี่ย Thunderstorm จะเป็นตัวเคลียร์ได้นะฮะทุกคนฮะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีคลิปนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปให้ดูแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ
Let's go, B two!
Champions.